ครับต่อไปเป็นเนื้อหาในเรื่องของการหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรนะครับ สูตรในที่นี้จะขอใช้สูตรที่แปดนะครับ สูตรที่แปดนะครับ ซึ่งในที่นี้คือสูตรการหา diff ของผลหารนะครับ คือฟังก์ชัน สองฟังก์ชันนี่กำลังหารกันอยู่คือ u หาร v นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการท่องเนี่ยนะครับ หรือการ ใช้สูตรเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น v diff u ลบ u diff v หารด้วย v กำลังสอง อันนี้คือสูตรในการจำ แต่ว่าการท่องจำเนี่ยมันจะดูยุ่งยากหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะใช้บนนะครับ ก็คือพจน์บนหารด้วยพจน์ล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการท่องจะง่ายหน่อยก็คือ ล่างใช่ไหมครับ คือ v diff u ก็คือ diff บน ลบบนก็คือ u diff ล่างก็คือ diff v หารด้วยล่างกำลังสอง อันนี้การท่องโดยใช้คำว่าบนกับล่าง ซึ่งจะทำให้เราท่องสูตรได้จำมากขึ้น เพราะฉะนั้น เราจะใช้บนกับล่างนะครับในการท่องสูตร เพราะฉะนั้นล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง หารด้วยล่างยกกำลังสอง อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ คือสูตรการ diff ผลหารนั่นเอง คราวนี้เรามาดูตัวอย่างแล้วกันครับว่าเราจะ diff แบบผลหารยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งแน่นอน ถ้าเป็นโจทย์จะมาในรูปของเศษส่วนแน่นอนนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้บอกว่า y เท่ากับหนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบหนึ่งจงหา dy by dx นะครับ ชัดเจนมาก ฟังก์ชันบนชื่อว่าฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ล่างก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรการ diff ผลหารแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้น dy by dx จะมีสูตรว่าล่างนะครับ ล่างมาเลยครับ ตามสูตรนะครับ ล่างก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบหนึ่ง diff บน diff บนก็คือ diff บนก็คือเลขหนึ่งถูกไหมครับ ตามสูตรเลยนะครับ ลบบน บนก็คือหนึ่งนะครับ diff ล่างคูณ diff ล่างนะครับ ล่างก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบหนึ่งนะครับ นี่คือตามสูตรทุกอย่างเลย และอย่าลืมครับ หารด้วยล่างกำลังสอง อันนี้คือ ต้องระวังครับ ส่วนใหญ่จะลืมคำว่าล่างกำลังสอง ตัวนี้สำคัญมากอ่าเพราะนั้นตัวบนได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบหนึ่ง diff หนึ่งตอบอะไรครับศูนย์นะครับ เพราะนั้นพจน์หน้าไปละครับ ตอบศูนย์ อันนี้หนึ่งนะครับ คูณกับ diff ตัวนี้ได้ diff สาม เอ็กซ์ กำลังสองได้ หก เอ็กซ์ ถูกไหมครับ diff รวดเร็วเลย สาม สอง หก x กำลังหนึ่ง diff x ตอบหนึ่ง diff ลบหนึ่งตอบศูนย์เหลือ หก x บวกหนึ่ง หารด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนะครับอ่าพจน์หน้านี่หายเลยครับศูนย์เหลือลบอะไรครับ หก เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ลบในวงเล็บ หก เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับขออภัยนะครับยังไม่แตกวงเล็บและข้างล่างก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองอันนี้คือ dy by dx เราจะติดไปงี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะกระจายลบเข้าไปเลยก็ได้ ก็จะกลายเป็นลบ หก เอ็กซ์ นะครับ ลบในวงเล็บ หก x บวกหนึ่ง ตามนี้เลยนะครับอ่าแล้วหารด้วย สาม x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งกำลังสองอันนี้คือ diff ที่มาในรูปของผลหารนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้เข้าช่วยได้ก็คือล่างนะครับ diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองนะครับก็จะทำให้การแก้โจทย์นี้เป็นไงครับเร็วขึ้นและงดอ่าและรวดเร็วขึ้นและง่ายขึ้นและเราก็สำคัญที่สุดคือเราต้องจำสูตรตัวนี้ให้ได้ว่าล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างยกกำลังสองนั่นเองนะครับ